ครับพี่น้อง บ่าวสารคาม อิสานพลัดถิ่นครับมาแล้วครับผม หลังจากที่ว่าเฮ็ดงาน โรงงานหลบหน้าหนาวครับ เปิดงานใหม่ ทีมงานใหม่ อันนี้มาลื้อ เฮ้าโสมครับ นี่ครับพี่น้อง บ่ได้ไปไสครับพี่น้องครับ พอดีว่ามีโอกาสได้ถ่ายคลิป นี่ครับพอดีก็ เริ่มสิเข้าหน้างานเฮ็ดงานแล้วก็ นี่นะครับได้มาเริ่มงานเฮ็ดโสมครับ ปลาแบบไง ครับทีมงาน 4-5 คนครับพี่น้อง กำลังลื้อครับทั้งหมด ติดตามครับพี่น้อง อากาศก็ หนาวยามมื้อเช้าครับพี่น้อง หนาว นี่ก็กำลังตัดลวดครับ ทีมงาน หนุ่มโคราชก็มาครับ ทักทายนะครับพี่มิตร ทักทายนะครับ หนุ่มโคราช
มา
ที่ได้ มาอยู่เกาหลี 4-5 ปีแล้ว นี่แหละครับงาน เปิดงานใหม่ ทีมงานใหม่เราก็ย้ายงานใหม่ครับพี่น้อง หน้า ฮอดหน้างานแล้วได้ออกมาเฮ็ดงานสวน นี่ก็เป็นแปลงโสม แปลงโสมไอ้โสมน้อย ก็ได้ขุดไป ปลูกที่หนึ่งครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมา 90,000 90,000
<laughs> ผู้ใดอยากมาครับมาจากเกาหลี ช่วงนี้เขาท่านนี่เปิดครับ นี่ก็ตัดลวดตรงนี้ครับ เก็บลวดออกแล้วก็เก็บไม้ออก ทั้งคุณก็เก็บไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวตัดลวดแล้วก็ได้ไป เก็บไม้นะครับ ติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ ตัดลวดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับลวด เป็นไงครับ ไปลื้อไม้ครับพี่น้อง ครับ ถอนก็ได้เครื่องนึงแล้วไปเครื่องแล้ว ทีมงาน เวียดนาม2คนครับพี่น้อง
แปลกๆกันด้วยวันนี้น่ะ มันเป็นเหมือนไม่มีเรื่อง
คนไทยมา5คน
ไม่รู้เนี่ย หลายดอกเกินไปเปล่า
ซื้อแล้วก็กองไว้ แล้วก็นำมาแบกครับพี่น้อง ครับเลย โอ้ทีมงาน ใช่ <laughs> ช่วงบ่ายครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าสิแล้วว่าแล้วนี่ อีกเครื่องแปลง แล้ววะพี่นิด แล้ววะอาม แล้ววะนี่ ถามผู้เชี่ยวชาญแล้วนะ แล้วติดตามบ้างครับพี่น้อง ว่าสิแล้วว่าแล้วนี่ หรือไม่
คนเนี่ย
หรืออย่างเดียว ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเป็น ไม่ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงเป็นเดือนแล้วนี่ ผมก็เลย มีโอกาสได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้อง
น้องแมว
คือเรากองไว้ พักเบรกครับพี่น้องกินน้ำกันฮ้อนละ อากาศเย็นนี่นี่ ฮ้อน นี่ครับเดี๋ยวจะซ้ำนี่นะครับ บ่เกินบ่าย 3แล้ว แล้วก็ได้มามัดใหม่ครับพี่น้อง มัดเก็บผ้ายางพวกนี้ออกหมดแล้วนี่ แล้วก็มาขุด แล้วพี่น้องยังคลิปก่อนๆที่ปลาถ่ายคลิปเบิ่งครับนี่เป็นสมหน่อยครับ เนี่ย ติดตามครับเดี๋ยวติดถ่ายเบิ่งทีหนึ่งครับ โสมเกาหลี ปีหนึ่งครับนี่ปีหนึ่งเก็บเป็นเบี้ยครับนี่ เป็นเบี้ยแล้วก็เอาไปปลูก แล้วก็อีก5 ปียังได้เก็บ นี่ครับทีมงาน สมวย มันบ้าเอา
ครับผม
ติดตามเด้อ
ครับเอกครับเลย
บ่าวสารคามลูกอีสานพลัดถิ่นนะ
สารคามบรบือครับ
ครับ นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เหลือแค่นี้ครับ ใส่เวลาไป3 ชั่วโมง บ่าย 3พอดีครับ เสร็จงานนี้ก็ดีต่อ เก็บผ้ายาง เป็นไงครับพี่น้อง เรียบร้อย บ่าวโคราชพระเอกเลยนะ มิตร พระเอกกันนะ พระเอกสองคน เหลือสองเสา เรียบร้อย ทำแบบเพียว
ถูกถูกถูก
<laughs> พักเล็กน้อยครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆภูเขาคือเก่าพี่น้อง กำลัง กู้ผ้ายางก็ได้ไปกู้ผ้ายางพี่น้อง มาครับ <laughs> เก็บผ้ายางต่อครับ สู้ๆ โอ้ ครับวันนี้ก็ได้เวลาเลิกงานนะครับ นี่มัดยังก็เรียบร้อยแล้ว
จวด
วิธีการโชว์โอ้อะไร
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
ชิบหน้าพอกันไหมพี่น้อง <laughs> หน้าพอกันไหม ก็ติดตามกันเลยก็แชร์แล้วพี่น้อง ว่าได้ลงคลิปให้เบิ่งหลาย มือแล้วเป็นเดือนเลย คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ <laughs> เกือบหมด